เจ้ามีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่า
มีสิ แต่ข้าจะบอกท่านหลังท่านเสร็จงานแล้ว ไม่งั้นท่านจะหาว่าข้ารบกวนงานของท่านนะ
อ๋อ <laughs>
ท่านบอกกับข้าว่าหากไม่ได้ข่าวจากเจจูรีใน7 วันแล้วก็ท่านจะไปเจจูรีเพื่อหาคำตอบเอง
เจ้าพูดถูก ความจริงข้าก็กำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่พอดี ข้าคิดจะไปเจจูรีเพื่อพบท้าวขันเทไร
ท่านพี่นี่ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว แต่เรายังไม่ได้กำหนดสถานที่แต่งงานเลย งานแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ข้าไม่อยากได้ยินใครครหาเรื่องนี้เด็ดขาดเลย เพราะงั้นท่านจะต้องรีบไปเจจูรีทันที
ได้
มาซา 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 <laughs> มาซา มาซานี่เจ้าโกรธข้าอย่างนั้นเหรอ
ทำไมข้าต้องโกรธล่ะ
ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไป
ข้าไม่รู้หรอก ต่อให้ข้าโกรธท่านจริง แล้วท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
<laughs> มาซา เจ้าจำคำพูด ของแขกที่เคยมาบ้านเจ้าได้ไหม เขาเคยพูดไว้ว่ายังไง
ข้าอยู่ในใจของท่านเสมอ
หากว่าเป็นความจริงทำไมเจ้าถึงปิดบังความรู้สึกกับข้าเล่า
หากท่านรู้ว่าข้าโกรธท่าน แล้วท่านไม่รู้หรือว่าข้าต้องการอะไรนะ สำหรับผู้หญิงทุกคนแล้ว การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต มันสำคัญกับข้าเช่นกัน ข้ามีความคาดหวังและความคิดมากมายเรื่องการแต่งงาน แต่ท่านไม่เห็นสนใจว่าข้าต้องการอะไร ท่านดูไม่ตื่นเต้นกับมันเหมือนข้าด้วย ข้าไม่ชอบใจเลยจริงๆ
<laughs> มาซา ข้าเองก็อยากจะแต่งงานเหมือนเจ้าเช่นกัน
งั้นทำไมท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย ข้าตัดสินใจแล้ว ว่าจะไม่คุยกับท่านผ่านคันช่องเด็ดขาด แต่จะคุยกับท่านตัวเป็นๆเท่านั้น
<laughs> มาซา เจ้าจะได้ทุกอย่างสมใจแน่ ข้ารับรอง มาซา จำของขวัญชิ้นแรกที่ข้าให้ได้หรือเปล่า สิ่งที่ข้าให้เจ้า ตอนได้เจอเจ้าครั้งแรกแถววัด ตอนนั้นเจ้าได้พบเครื่องประดับอะไรบางอย่างที่หลุดออกมาจากชุดของข้า เจ้าจำได้ไหม
จำได้ ข้าจำได้เหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อวาน
มาซา วันนี้ข้ารับปากกับเจ้าว่า ข้าจะไปเจอเจ้า จงไปเจอกันที่วัดแห่งนั้น ข้าจะรออยู่ที่นั่นนะมาซา
ข้ามีเรื่องอยากจะบอกท่าน ข้าตัดสินใจจะไม่คุยกับท่านผ่านคันชองอีก แต่ว่าพอได้ยินเสียงของท่าน ข้าก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆนะ
มายานันดา ข้าจะเตรียมตัวเดินทางไปเจจุรีตามที่เจ้าบอกไว้ หากทุกอย่างราบรื่น วันพรุ่งนี้เราจะไปที่เจจุรีกัน เมาซา
อะไรเนี่ยมอซาเจ้าแต่งตัวเต็มยศไปไหนกันนะฮะ
ท่านพ่อ ข้าจะออกไปเดินเล่น
ออกไปเถอะ
ตอนนี้น่ะเหรอแถมแต่งตัวแบบนี้ด้วยเนี่ยนะ
เอานะช่างลูกบ้างเถอะ2-3 วันมานี้นางไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ นางคงจะเบื่อแย่แล้ว เมาซา เจ้ารีบไปเถอะ อ๋อแต่เจ้าต้องระวังตัวด้วยล่ะ
ข้ารู้แล้ว
อ๋อ เมาซา พรุ่งนี้พ่อกะว่าจะเดินทางไปเจจูรี ไปพบท้าวขันเทไรเพื่อหารือเรื่องสถานที่แต่งงานของเจ้า
จ้ะ
เจ้าก็รีบกลับมาล่ะ อย่าเดินเล่นจนค่ำมืดดึกดื่น ทำให้พวกเราเป็นห่วงได้นะ ท่านชอบตามใจนางอยู่เรื่อยเลย ไม่เคยคิดจะห้ามปรามบ้าง
มาซา มาซา